จบทุกปัญหา แจกเงิน สามพัน บาทให้กับทุกคนที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป เดี๋ยวเราไปเช็คข่าวนี้กันได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่แม่ป้าทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับ สำหรับสาระความรู้ข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไป และฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านกลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับกับช่องนายเอกข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนสิทธิประโยชน์เพื่อพี่น้องปวงชนชาวไทยทุกท่านนะครับและข่าวสารจากทางภาครัฐบาลด้วยนะครับซึ่งล่าสุดวันนี้วันที่เก้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามก็มีข่าวสารมาอัปเดตกับพี่น้องกันอีกแล้วนะครับก็มากันด้วยเรื่องจบทุกปัญหาแจก สามพัน ให้คนอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปทุกคนไปเลยนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณข้อมูลจากไทย พี บี เอส ด้วยนะครับ สนท ร้องรัฐแจกเงินทุกคน สามพัน บาทนะครับ ซึ่งล่าสุดเลยนะครับ เมื่อวันที่ เจ็ด ที่ผ่านมานะครับ สหภาพนักเรียนนักศึกษานิสิตแห่งประเทศไทยและเครือข่ายองค์กรนะครับต่างๆทั้ง ยี่สิบเจ็ด องค์กรเนี่ยนะครับได้มาเรียกร้องให้รัฐบาลเนี่ยนะครับแจกเงินให้กับประชาชนทุกคน สามพัน บาทเป็นระยะเวลา สาม เดือน แม้ปลดล็อกประเทศแล้วก็ตามนะครับซึ่งบรรยากาศบริเวณหน้ากระทรวงการคลังประตู สี่ กลุ่มสหภาพนักเรียนนิสิตนักศึกษา แห่งประเทศไทยและเครือข่ายนักเรียนนิสิตนักศึกษาจากสถาบันการศึกษาและองค์กรต่างๆรวมทั้งหมดเนี่ย ยี่สิบเจ็ด องค์กรได้มายื่นหนังสือถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็คือท่านอุตมะนั่นเองนะครับ เพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลทบทวนมาตรการ แจกเงินเยียวยาให้กับผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับโดยแจกเงินให้กับประชาชนทุกคนที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปคนละ สามพัน บาทเป็นระยะเวลา สาม เดือน เพราะเห็นว่ากระบวนการการคัดกรองพิสูจน์สิทธิ์ ตามมาตรการเยียวยาของรัฐเนี่ยล่าช้าและไม่ทันต่อความเดือดร้อนที่เกิดขึ้น ทางด้านนายผลิต ชิวารักษ์ ตัวแทนสนท.กล่าวว่า แม้รัฐบาลจะคลายล็อกประเทศและมีมาตรการช่วยเหลือต่างๆ ตลอดจนลดค่าเทอมสำหรับนักเรียนนักศึกษา แต่ก็เห็นว่ารัฐบาลยังควรดำเนินนโยบายสวัสดิการถ้วนหน้าแจกเงินประชาชนทุกคนเหมือนประเทศที่พัฒนาแล้ว โดยปรับลดงบประมาณจัดซื้อยุทโธปกรณ์ที่ไม่จำเป็นต่างๆนะครับ และคาดว่าหากรัฐบาลแจกเงินให้กับประชาชนทุกคนเนี่ยก็ใช้งบประมาณเพียงแค่ สี่จุดห้า แสนล้านบาทเท่านั้นเอง ซึ่งน้อยมากเมื่อเทียบกับขนาดของ จี ดี พี ของประเทศนะครับ ทางด้านนายพลิตยังได้กล่าวเพิ่มเติมอีกนะครับว่าประชาชนได้รับความเดือดร้อนจากการบริหารประเทศของรัฐบาลชุดนี้ แต่สถานการณ์โควิด สิบเก้า ซ้ำเติมปัญหาเดิมกันเข้าไปอีก ทั้งนี้ในการเคลื่อนไหวดังกล่าวทำให้พลตำรวจตรีพัฒนาเพชยวานิช ผบ.นะครับได้ลงพื้นที่นะครับสังเกตสถานการณ์ด้วยตนเอง และภายหลังเครือข่ายสนท.ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนแล้วก็ได้แยกย้ายออกจากพื้นที่กระทรวงการคลังโดยไม่มีเหตุการณ์ใดๆเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งนอกจากนี้นายธนกรวังบุญคงชนะเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ยังได้กล่าวอีกนะครับว่านายอุตตมะสาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้สั่งให้เปิดโต๊ะรับเรื่องร้องเรียนปัญหาที่เกี่ยวกับมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาทที่กรมประชาสัมพันธ์ซอยอารีโดยขยายเวลาให้บริการเนี่ยนะครับจากเดิมเนี่ยบนเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ในเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาของวันอาทิตย์ที่ สิบ พฤษภาคมนี้เป็นวันสุดท้าย ตั้งแต่วันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบเอ็ด ก็เป็นวันหยุดราชการ ซึ่งอาจจะกระทบผู้ทบทวนสิทธิ์จึงได้ขยายเวลานะครับ รับเรื่องร้องเรียนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมเป็นต้นไปกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ถ้าเรื่องนี้นะครับมีการทบทวนนะครับในเรื่องของการแจกเงินทุกคนเนี่ย สามพัน บาทตรงนี้นะครับ ก็จะทำให้นักเรียนนักศึกษาเนี่ยได้รับเงินช่วยเหลือตรงนี้ไปด้วยนะครับ เพราะในมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาทตรงนี้นักเรียนนักศึกษาเนี่ยนะครับก็ไม่ได้รับการช่วยเหลือนะครับ เพราะเห็นว่ายังไม่ได้มีการประกอบอาชีพอะไรต่างๆขึ้นมานั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เลยทำให้ มีการเกิดข้อขัดแย้งอะไรต่างๆกันขึ้นมาอย่างมากมายนะครับ ก็เลยมีการยื่นหนังสือร้องเรียนต่างๆเข้าไปที่กระทรวงการคลังตรงนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวความคืบหน้าที่นายเอกนำมาฝากกับทุกท่านกันในวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ถ้านายเอกมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องไปก็ต้องกราบขอประทานอภัยกับทุกท่านมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบอกว่าฟ้าหลังฝนยังมีเสมอนะครับเช้าวันใหม่สดใสกว่าวันนี้แน่นอนขอให้ทุกท่านสู้ต่อไปนะครับใครที่ยังอัปเดตสถานะต่างๆกันอยู่นะครับก็ขอให้ติดตามข่าวสารกันโดยตลอดตลอดนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านกลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับกับช่องนายเอกข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนสิทธิประโยชน์เพื่อพี่น้องปวงชนชาวไทยทุกท่านนะครับล่าสุดวันที่เก้าพฤษภาคมวันนี้เป็นวันเสาร์นะครับก็กระทรวงการคลังก็มีข่าวออกมาอีกเพิ่มเติมนะครับจากกรณีที่รัฐบาลได้เปิดมาตรการเยียวยาลูกจ้างชั่วคราวนะครับอาชีพอิสระนะครับนอกระบบประกันสังคมเนี่ยนะครับก็ที่ว่าลงทะเบียนและจะได้รับเงิน ห้าพัน บาทตรงนี้นะครับซึ่งล่าสุดวันที่เก้าพฤษภาคมมีผู้สื่อข่าวได้รายงานออกมานะครับว่ากระทรวงการคลังได้จ่ายเงิน ห้าพัน บาทเนี่ยถึงมือให้ผู้ได้รับสิทธิ์ไปแล้วกว่า สิบเอ็ด ล้านคนนะครับและจะจ่ายให้ครบเนี่ย สิบสามจุดสี่ ล้านคนภายในสัปดาห์หน้าโดยจะเริ่มจ่ายเงินเยียวยาให้อีกครั้งในวันที่ สิบเอ็ด ก็คือวันจันทร์นะครับเนื่องจากวันที่ เก้า และวันที่ สิบ นะครับตรงกับวันหยุดเสาร์อาทิตย์ขณะที่ผู้ที่ขอยื่นทบทวนสิทธิ์เนี่ยนะครับก็ให้รีบไปลงทะเบียนในเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน ดอทคอม นะครับภายในวันที่ สิบ พฤษภาคมนี้ถ้าหากลงทะเบียนไม่ทันสามารถเดินทางมาที่กรมประชาสัมพันธ์เพื่อยื่นทบทวนสิทธิ์ได้นะครับเป็นการยื่นแบบทางเอกสารต่างๆเตรียมเอกสารมานะครับแต่ก็สามารถยื่นได้ถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนะครับซึ่งล่าสุดนะครับ หลายคนก็ต่างสงสัยนะครับว่าสำหรับคนที่ยังไม่ได้เงินนะครับว่าจะได้เงินเข้าเมื่อไหร่นะครับล่าสุดทางเพจ Facebook ของกรุงไทยแคร์นะครับก็ได้ระบุโพสต์ข้อความออกมานะครับว่า ไม่สามารถตอบวันที่แน่ชัดได้ระยะเวลาการตรวจสอบจะขึ้นอยู่กับกระทรวงการคลังทางกระทรวงการคลังกำลังเร่งกระบวนการตรวจสอบและจะทยอยผลแจ้งออกไปนะครับให้ทราบโดยเร็วที่สุดนะครับก็ขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะคะไม่สามารถตอบวันที่ที่แน่ชัดได้ค่ะระยะเวลาการตรวจสอบขึ้นอยู่กับกระทรวงการคลัง ทั้งนี้ ทางกระทรวงการคลังกำลังเร่งกระบวนการตรวจสอบและจะทยอยแจ้งผลให้ทราบได้อย่างเร็วที่สุดนะคะ แนะนำให้รอการตรวจสอบดูก่อนนะครับซึ่งจากข้อความที่โพสต์ออกมาตรงนี้นะครับก็เป็นการที่แบบว่าเรารอมาตั้งนานแล้วเราก็ยังไม่รู้อย่างเงี้ยนะครับ นายเอกแนะนำนะครับ ไม่ต้องไปโพสต์ถามอะไรต่างๆแล้วนะครับก็ขอให้หลายท่านนะครับเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับทำแค่สามขั้นตอนก็เข้าไปนะครับแล้วกดปุ่มตรวจสอบนะครับแล้วก็กรอกสามข้อมูลลงไป
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับและถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ